สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาอัปเดตบ้านเลสี่ห้องนอนที่เราขายกันมาหลายปีแล้วครับ ประมาณ สาม ปีแล้วฮะ อัปเดตใหม่เพิ่มเติมคือสไลเดอร์ แล้วก็ตกแต่งออปชั่นเพิ่มเติมนิดนึงครับผม บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเชื่อมกันติดกันได้ถึง สี่ หลังเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอาจจะเห็นภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่ะให้ดูตอนที่เปิดเชื่อมกันได้อ่า นะครับ ตรงนู้นก็เปิดเชื่อมได้อีก เชื่อมได้ถึง สี่ หลังเลยครับผม สไลเดอร์ก็ตกแต่งแต่ละหลังคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม หลัง หลังนึงครับ สูงสุดได้ถึง ยี่สิบ ท่าน แล้วก็พักรวมกันได้นะครับ ได้ถึง อ่า แปดสิบ ท่านเลย สมมติ สี่ หลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆเพิ่มเติมคือโต๊ะตรงนี้ฮะ นะครับ ตอนนี้โต๊ะพูลจะย้ายไปอยู่ด้านในแล้ว แล้วก็อ่า ตรงนี้เปิดเชื่อมได้อีกนะครับ แล้วก็เตาบาร์บีคิวถังน้ำแข็งให้ ตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีโซนตื้นนิดหนึ่งให้สำหรับเด็กๆเล่น แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นสไลเดอร์ยาวถึง เจ็ดถึงแปด เมตรเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องด้านนอกที่สามารถอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำได้สำหรับ อ่า คนที่อยู่ด้านนอกเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกันครับผม เข้ามาแล้วครับ จะเจอโต๊ะพูลกับโต๊ะนั่งกินข้าวขนาดใหญ่ และก็ครัวเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นวิวสระแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ พาไปชมนะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับผม ตรงนี้ก็จะ อ่า มีอุปกรณ์ทำครัว มีคูดูดอากาศ มีตู้เย็นบริการ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่แพนออกมาแบบนี้เลยฮะก็คือจะเสิร์ฟอาหารหรือทำกิจกรรมอะไรได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินทานอาหารนะครับ ขนาดยาวเลยครับ สามารถรองรับได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะครับผม แล้วก็คาราโอเกะครับ ที่นี่ให้ของดีครับ เป็นไมค์ลอยแบบนี้ แล้วก็บ้านจะเป็นมุมวิวสวนแบบนี้เลยครับผม ตรงนี้จะเป็นห้อง นอนห้องที่หนึ่งนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ซึ่งเชื่อมคอนเน็กกับประตูด้านนอกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งขนาด สาม ฟุต และก็ หก ฟุตนะครับ นอนได้ถึง สี่ ท่าน แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้บริการด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันครับผม ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ ที่นี่ตกแต่งสไตล์ modern loft นะครับ แล้วก็ให้ความ cozy ด้วยไม้นะครับ ไม่ได้ให้แข็งรู้สึกแข็งเกินไปเหมือนบ้าน loft จัดๆแบบนั้นนะฮะ นี่ครับผมขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นห้องนอนทั้งสามห้องนอน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอน master หรือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดตรงหน้าบ้านกันก่อนนะครับ นี่ครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีตกแต่งแบบน่ารักเลยครับ ตัวนี้จะมีเคาน์เตอร์แต่งหน้าสำหรับผู้หญิงเลยฮะเรียงแต่งหน้ากันได้เต็มที่เลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเตียงทั้งหมดนะครับ มีเตียง หก ฟุต สาม ฟุต และ สาม ฟุตนะครับนอนได้ถึงถ้านอนบนเตียงได้ทั้งหมด อ่าสอง สามถึงห้าท่านเลยครับผม เดี๋ยวแอดมินพาดูด้านนอกกันครับ เนี่ยครับออกมาดูบรรยากาศด้านนอกครับจะเห็นสไลเดอร์สระว่ายน้ำแล้วก็บรรยากาศรอบๆตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับผมจอดรถได้เยอะมากครับแล้วก็ตรงนี้ด้านขวามือของเราจะเป็นประตูเปิดเชื่อม นะครับแล้วก็จะมีหลังเล็กอีกสามห้องนอนครับเดี๋ยวอันนี้เราถ่ายคลิปไปให้แล้วให้แยกให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับตรงนี้จะเป็นสี่หลังติดกันแบบนี้เลยครับผม นี่ครับจากห้องนอนนะครับตัวนี้เป็นประตูเชื่อมวัดเป็นราวตากผ้าซักล้างแล้วก็เชื่อมมาถึงลานที่ขึ้นสไลเดอร์ด้วยครับผมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้อง master ด้านบนนะครับนี่ครับแยกโซนเปียกแห้งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกสองห้องกันครับผม นี่ครับห้องนอนห้องที่สองก็คืออ่าห้องที่สามของชั้นบนอ่าห้องที่สองของชั้นบนนะครับก็จะตกแต่งแบบนี้เป็นเป็น อ่าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ ตู้แขวนเสื้อผ้าแบบโอเพนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตและสามฟุตนะครับผมตรงนี้ก็สามารถมีพื้นที่เสริมให้ได้อีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันครับแยกโซนเปียกแห้งที่นี่จะห้องน้ำตกแต่งเหมือนกันทั้งสองห้องเลยนะครับประตูเป็นสไลด์เพื่อลดประหยัดพื้นที่ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายของหลังนี้กันครับ ห้องนอนห้องสุดท้ายของหลังนี้จะเป็นหกฟุตและสามฟุตเหมือนกันห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งอุปกรณ์เป็นแบบนี้เลยครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยครับจบคลิปแล้วมี ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code สอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ